ย่าน้ำตาไหล ปาดน้ำตาแล้ว
ปาดน้ำตาจะนก
เอ่อคำถามครับข้อต่อไปครับ Kacha มีวิธีอะไรในการจำแฟนคลับให้มากที่สุดและจำได้กี่วัน
แรงแรงเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
Kacha มีวิธีจำแฟนคลับยังไง วิธีจำแฟนคลับของ Kacha จะมีหลากหลายวิธีนะครับอย่างวิธีแรกเลยคือคนที่มาเจอ Kacha บ่อยๆอย่างเงี้ย คนที่มาเจอ Kacha บ่อยๆอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นพี่ซี่อย่างเงี้ย มาเจอบ่อยๆหรือแบบบางครั้งมาเซ็นให้บ่อยเซ็นให้บ่อยๆจำชื่อได้ไหมเขียนชื่อชื่อนี้ชื่อนี้แบบพยายามย้ำชื่อของตัวเองให้ผมฟังบ่อยๆเงี้ยบางครั้งมันจะเข้าไปอยู่ในซีรีบัมของตัวเอง มัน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 ก็โอเคก็อย่างน้อยผมก็จำได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนที่มีเอ่อ มีบุคลิกหรือมีอะไรอ่ามีบุคลิกพิเศษหรือมีบุคลิกที่แปลกๆเงี้ยผมก็จะจำได้ จริงๆอย่างมีน้องคนหนึ่งที่อยู่ อยู่ชลบุรีที่วาดรูปสวยๆคนนั้นผมก็จำเขาได้ ก็จะมีเป็นวิธีจำของผม
ปาก จำได้กี่วันไม่ตอบ ถามถามถามว่าจำได้กี่วันยังไม่ตอบเลย
จำได้เรื่อยๆแหละครับของนี้จำแล้วมันไม่ได้เลิกจำมันได้ง่ายๆภายในอาทิตย์ อยากฟัง Kacha ร้องเพลงแนวโซภายในวงเล็บเบาๆจะมีโอกาสได้ฟังไหม แนวโซ จะมีโอกาสได้ฟังไหม ผมว่ามีโอกาสนะ ตามมินิคอนเสิร์ต ผมว่าทุกคนน่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวมีให้ได้ฟังกันแน่นอนครับแต่จะเป็นมินิคอนเสิร์ตไหนว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเค confirm แล้วได้ว่าได้ฟัง
ของเราของเราไปมี คำถามเป็นทางการมาก
คำถามข้อนี้ครับ Kacha รักแฟนคลับมากแค่ไหน สำหรับผมนะผมคิดว่าเรื่องความรักมันเป็นเรื่องที่แบบประมาณค่าไม่ได้มันเป็นเรื่องที่แบบ มันไม่ใช่น้ำที่จะเอามาตวงใส่ถ้วยได้ มันแค่นี้นะ หรือว่า อ่าใช่
โอ้ดูเดี๋ยวเรียกคนข้างล่าง
ใช่ครับผมว่าเรื่องความรักมันเป็นมันเป็นมันวัดมันวัดค่าไม่ได้หรอกของนี้มันอยู่ที่ความรู้สึกมากกว่าครับผม บอกผมบอกได้แค่นี้
ไหนที่ขอคิวอะไร ยกนิ้วไม่น่ะยกนิ้วไม่อ่ะ
ครบแล้วใช่ไหม เดี๋ยวไม่เป็นไร กวางน้ำตาไหลแล้วจากคำถามเมื่อกี้ ไม่เป็นไรผม
เป็นหนึ่งในสิบ
เวลายังเหลือ ได้เพราะนั่งเฉยๆก็เดี๋ยวเกรงว่าจะเบื่อกันตอบให้แล้วกัน
น่ารักที่สุด
Kacha ประทับใจกิจกรรมใดมากที่สุดในทริปนี้ใช่ไหมครับ อ่าในทริปนี้แล้วกัน ทุกกิจกรรมอะไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นอ่าที่เราลงไปดำน้ำกัน ไม่เคยมาก่อนแบบตื่นเต้นเหมือนกันน้ำใสมาก เห็นปลาด้วย
ปลาด้วย
ไม่ต้องดำปาร์ตี้
ปลาตีนใช่ไหม
มีมีเขาเรียกว่านะมีปลาเขาเรียกปลาเสือใช่ไหม ปลาเสือครับแล้วก็ปลาพยูน <laughs> อันหลังแซวเล่นนะ
มองเจนกเลยอ่ะมองเจนกเลยอ่ะ
แล้วก็ ตอนเย็นตอนเมื่อวานตอนเย็นที่แบบเราไปเล่นน้ำที่ชายหาดกันอยากจะบอกว่ามันสนุกมาก หาดสวยมากๆแล้วก็แสงสวยมากๆไม่เคยเจอหาดขาวๆสวยๆแบบนั้นมาก่อนแล้วก็ไม่เคยเจอน้ำใสๆอย่างนั้นมาก่อนสนุกพายเรือก็ไม่เคย
ได้ปะ เขียนกันไหม
ไม่เคยทำอะไรเลยกินกับนอนร้องเพลงแค่นั้น
ภาพมันสั่นไง
โอเค
มองเห็นไหมหาเจอไหม ถอยหลังมาก็ได้นะ
วางบนหัวพี่เปิ้ลก็ได้
เออเออหาไม่เจอ หาเจอว่าแกถอยหลังมาดิ
ถ้าให้เลือกหนึ่งเพลงร้องให้แฟนคลับจะเลือกเพลงอะไร
พี่ขอโทษได้ได้ออก
ร้องให้ฟังด้วยหนึ่งท่อนได้ปะ
มันสั่น ถ้าเกิดวางแล้วก็วางบนแขนตัวเอง
เออไม่ไหวว่ะ
ถ้าอยู่บนเบาะมันสั่น จริงๆไม่ด่าเองมาให้เออมันสั่นถ้าอยู่บนเบาะมันสั่นต้องหันต้องอยู่ตัวเอง
โอ้ เออเก็บไว้ก่อนดีกว่าร้องตอนท้ายดีกว่า นี่ผมติดไว้ก่อนนะ
แข็งมันจำแข็งแข็งแรงด้วยมันจำนาน
ทู Kacha ชารักพี่ไหม ในในทริปนี้มีคนชื่อไหมปะครับ ใครเนาะ ชารักพี่ รักพี่ไหมผมรักทุกคน ผมไม่ใช่พี่เบิร์ด
จริงเหรอโอ๊ย เลขาเขียนเล่นไพ่ขนาดนี้วะ
ทำไมต้องอยากหล่อหล่อมันน่าเบื่อนะน่ารักแทนได้ไหมมองไม่มีเบื่อ ใช่ไหม เอาจริงๆผม เอาจริงๆเลยป่ะ ผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะเรื่องหล่อไม่หล่อคือแบบมันมันเป็นมันเป็นอารมณ์ที่แบบเรานึกสนุกมามันจะได้แบบมีการปฏิสัมพันธ์ระหว่างผมกับแฟนคลับ
ต่อไปพี่จะชมว่าน่า
มันจะได้มีเรื่องคุยกัน ผมไม่ได้ซีเรียสครับ
Kacha น่ารักอ่ะ เว้ยดูนะนะเจนก เจนกบอกว่า
Kacha ชอบทานผักจริงหรือเปล่า
ไม่จริง
ผักที่ชอบที่สุดสามอย่างคืออะไร ถามว่าชอบทานผักจริงหรือเปล่าผมชอบทานผักโขมครับอย่างแรก ไม่ชีสไม่จำเป็นของชอบทานผักโขมชอบทานเอ่อ มีอะไรนะ
แปลงหายากมาก
กุ้ยช่าย
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
แล้วก็
ผู้ตายแล้ว Kacha กินผู้ชายทั้งปีแน่เลยลูก เดี๋ยวจะซื้อเป็นต้นให้แบบ
<laughs> ซื้อเป็นต้นมาเลยเหรอแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรชะอมใช่ไหม
จะอมไข่ทอด
ต้องใส่กับไข่ทอดด้วยนะอร่อย
ได้
มีวิตามินเคเยอะ
เจนกเจนกเจละ เจนกเจน เจนกเจละ เจนกนิดนึง
อ่าเขียนมาว่าไกลแค่ไหนคือใกล้ ล้อเล่น คำถามความสุขของ Kacha คืออะไร ความสุขของ Kacha คืออะไรใช่ไหมครับความสุขของผมมันมีมันมีหลายรูปแบบนะ การที่ผมได้พักผ่อนก็ถือว่าเป็นความสุขที่ผมได้ขึ้นไปร้องเพลงก็ถือเป็นความสุข หรือการที่บางครั้งเราได้อ่ะของชิ้นใหม่ๆหรือชิ้นไหนที่เราอยากได้ก็ถือเป็นความสุขได้มาเจอแฟนคลับแบบนี้มันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันมันทำให้ผมมีกำลังใจในการที่จะขึ้นไปร้องเพลง
เจนกบอกว่าเกณฑ์แฟนคลับด้วยค่ะ
ดีใจไหมที่มีคนกดไลค์รูปวิวใน ไอ จี มากกว่ารูปตัวเอง คิดว่าเจอทางที่ใช่หรือยัง ถามว่าดีใจไหมผมดีใจนะครับที่ว่ารูปที่ผมถ่าย มีคนมากดไลค์ไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าผมก็ได้แต่รู้ว่าเป็นฝีมือผม ทะเลที่ไหนที่แคร์อยากไปมากที่สุดมาลดีฟครับ
น่ะ
ใครเรียกเราใครเรียกเรา
เราเมาดี
วันสองหมื่น ไม่มีตังค์แล้ว สองหมื่น
อ่าพอดีค่ะมาดี
เมาดี
อะไรครับ <laughs> หนักกว่าเลย
เต็มจอเลย
เราจะต้องไปเมา
โอเค
เก็บตังค์ไปเมา
มีสิ่งใดที่อยากได้แล้วยัง ไม่มีบ้าง
ปีหน้าไปเมา
สิ่งที่แฟนคลับอาจจะยังไม่รู้ ที่อยากได้แล้วยังไม่มีบ้างใช่ไหมครับ อ่าคิดออกอย่างหนึ่ง ผมอยากมีบ้านเดี่ยวให้แม่ให้น้องแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีแต่รอผมก่อนเดี๋ยวผม ผมคิดว่าสักวันผมเก็บตังค์ซื้อให้แม่ได้แน่ๆ
เฮ้ย
อ๋อน้ำตาไหล
นี่มาเป็นปี สำหรับขนมชอบทานอะไรมากที่สุดจัดมาสามอันดับครับ
เอาละอ้วกงานเนี้ย
สำหรับขนม
ไม่ใช่ เจนกตอบยาไปดิ
กุ้ยช่ายเรียกว่าขนมไหมขนมกุ้ยช่ายก็ถือว่าเป็น
ใช่ใช่
ขนมกุ้ยช่าย คิดไม่ออกแล้วครับคิดออกอย่างเดียว
ปากเหม็น
เพราะว่าขนมส่วนใหญ่ผมก็ แล้วแต่อารมณ์ด้วยว่าอารมณ์นั้นอยากทานขนมหรือเปล่าถ้าอยากทานจริงๆนะขนมอะไรมาผมกิน เพลงใหม่ที่จะมีในอนาคต Kacha อยากทำแนวไหน
คาราบาว
ค่ำคืนนี้ ไม่ใช่นะอันนั้นมันชอบฟังส่วนตัวถามว่าอยากทำแนวไหนใช่ไหมครับสำหรับเพลงใหม่ ผมมีคิดไว้แล้วแหละ ก็ หลายๆคนก็ อาจจะชอบ อันนี้ขอออกตัวไว้ก่อนเลยแต่มีคิดไว้แล้วแต่จะได้ฟัง ฟังเมื่อไหร่ก็อดใจรออีกนิดนึงเพราะมีมีคุยไว้บ้างแล้ว แล้วผมคิดว่ามันน่าจะถูกใจหลายๆคน ไม่เศร้าไม่เศร้า มันเป็นความลับครับยังบอกไม่ได้แต่บอกไว้เฉยๆว่ามันไม่เศร้า